สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำกล่อง list หรือกล่องข้อความนะครับ เรามาดูกันว่าทำอย่างไรนะครับ ซึ่งกล่องข้อความนี้สามารถทำข้ามลิงก์ข้ามชีตได้นะครับ โดยใช้วิธีการเดียวกันนะครับ จากตัวอย่างนะครับ ผมจะมีชื่อแผนกนะครับ ก็คือ เอช อาร์ ถึง เอฟ ซี นะครับ คราวนี้ผมจะทำกล่อง list ไปเลือกรายการพวกนี้นะครับ วิธีการทำนะครับ ผมก็ไปคลิกที่เซลล์ที่ผมต้องการนะครับ ขออนุญาตทำสีนะครับ กันลืม เสร็จแล้วผมก็ไปที่ Data นะครับ ขออนุญาตขยาย ครับ ก็จะเห็นว่ามี Data นะครับ แล้วผมก็ไปเลือก Data Validation ตัวนี้นะครับหนึ่งเลือกที่ Data ก่อนนะครับ สองไปเลือกที่ Data Validation นะครับเมื่อกดที่ Data Validation แล้วจะได้เมนูมาแบบนี้นะครับ ตรงเมนูนะครับให้เลือกเป็น Read นะครับ ตรงนี้ช่องว่างนะครับให้ใส่เท่ากับนะครับ แล้วก็เลือก เอช อาร์ ถึง เอฟ ซี นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลมาแล้วนะครับไว้ตับเลือกนะครับ แต่การเลือกแบบนี้นะครับ ปัญหามันก็คือเมื่อเวลาที่เราเพิ่มกล่องเพิ่มข้อมูลนะครับ เข้าไป มันก็จะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าเราเลือกพื้นที่ไว้แค่ เอช อาร์ ถึง เอฟ ซี ดังนั้นวิธีแก้นะครับ ให้เราใช้สูตรนะครับ เพิ่มเติมลงไปนะครับ โดยใช้สูตรนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายสูตรก่อนนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจนะ สูตรนะครับก็คือ offset นี่คือชื่อสูตรนะครับ การสร้างกล่อง list รายการ บี สอง นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือผมเอามาจากตัวนี้นะ ก็คือเริ่มที่ บี สอง นะครับหนึ่งนะครับหนึ่งก็คือให้นับลงไปหนึ่งแถว จากหัวเรื่องนะครับศูนย์คือค่า offset นะครับ ก็คือให้เลือกตรงกลางนี้เลยนะครับ ตรงคอลัมน์ตรงกลางเลยค่าเป็นศูนย์นะครับ เคาน์ต้าคือสูตรนับจำนวนนะครับการสร้างกล่อง list รายการ B ถึง B นะครับ ก็คือคอลัมน์นี้ทั้งคอลัมน์เลยนะครับทั้งคอลัมน์เลยลบหนึ่งลบหนึ่งคือไม่เอาหัวข้อนี้นะครับ ไม่เอาข้อมูลแถวที่หนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งตรงนี้ก็เป็นสูตรของ offset นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาสูตรนี้นะครับ ไปใส่ที่ formula นะครับ วิธีการใส่ใส่ยังไงมาดูกันนะครับ ผมก็ไปที่ formula นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Name Management นะครับ ขออนุญาตขยายหนึ่งไปเลือกที่ formula นะครับสองไปเลือกที่ Name Management ตรงนี้นะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับท่านก็เห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้ไปเลือก New นะครับ ตรงนี้เราตั้งชื่อนะครับ สมมติผมตั้งชื่อว่า A สามตัวเลย อ่านะครับ แล้วก็ชื่อแผนกนะครับตั้งไว้แบบนี้ ตั้งได้ทั้งไทยทั้งอังกฤษนะครับ ชื่อแผนก ส่วนตรงนี้นะครับ ช่องว่างตรงนี้ผมลบออกหมดเลย นะครับ แล้วผมก็ใส่สูตรเมื่อกี้ลงไปนะครับ ก็คือเท่ากับ O F F S E T นะครับวงเล็บเปิด เสร็จแล้วดูนะครับ ผมคลิกนะครับ ผมคลิกที่ตรงนี้ มันก็จะขึ้นข้อมูลให้นะครับ ผมก็ใส่คอมมาหนึ่ง คอมมาศูนย์คอมมาแล้วกด C O U N T A นะครับวงเล็บเปิด แล้วผมก็เลือก B นะครับผมคลิกที่คอลัมน์ B นะครับ มันเลือก B ทั้งหมด วงเล็บปิด ลบหนึ่งคอมมาหนึ่ง วงเล็บปิดนะครับ ตามสูตรที่บอกเมื่อกี้เลยนะครับ ตามสูตรนี้เลยนะครับ ตามสูตรนี้เลย ผมก็กดโอเค ผมก็ได้ เอ เอ ชื่อแผนกนะครับ เมื่อเราได้เสร็จแล้วนะครับ พื้นที่ว่างๆด้านหลังนะครับ ให้เราไปคลิกหนึ่งที ที่พื้นที่ว่างด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ เส้นมันจะวิ่งนะครับ ตั้งแต่ เอช อาร์ ถึงเลขห้า นะครับ ถ้าเส้นวิ่งแบบนี้คุมข้อมูลทั้งหมดแบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นกด โค้ดนะครับ อ่า คราวนี้ในช่องนี้นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนข้อมูลนะ ก็กลับไปเดิมไปที่เดิมนะครับ เลือก data data validation นะครับ ตรงนี้ ใส่เท่ากับ แล้วก็ไปเลือกข้อมูลนะครับ ผมก็กด เอฟ สาม มันจะขึ้นกล่องหน้าตาแบบนี้ให้นะครับ ถ้าใครกด เอฟ สาม แล้วไม่ขึ้นนะครับ ให้กดปุ่ม fraction ด้วยนะครับ ใน โน้ตบุ๊กนะครับ บางรุ่นนะครับ มันต้องกดปุ่ม fraction แล้วก็ เอฟ สาม นะครับ เสร็จแล้วผมก็เลือกข้อมูลที่ผมทำเมื่อกี้นะครับ ชื่อข้อมูลที่ทำเมื่อกี้ ผมกดโอเค แล้วก็ กดโอเคครั้งหนึ่ง คราวนี้มันจะเลือกได้ละ เห็นไหมครับ หนึ่งถึงห้าละ แล้วถ้าผมไปเพิ่ม หก เจ็ด แปด เก้า แบบนี้ ผมคลิกมันจะเลื่อนขึ้นมา เห็นไหมครับ หก เจ็ด แปด เก้า ยิ่งเราเพิ่มเท่าไหร่นะครับ มันก็ยิ่งเห็นข้อมูลมากเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องไปแก้ไขใหม่ ไม่ต้องเลือกพื้นที่ใหม่นะครับ ยังไงลองทำดูนะครับ ติดตรงไหนก็สามารถสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ